Elastic Lab เหนือกว่าคอลลาเจนสัมผัสประสบการณ์การดูแล Elastin อันดับหนึ่งที่ Elastic Lab ความยืดหยุ่นของผิวเป็นสัญลักษณ์ของผิวที่อ่อนเยาว์และเริ่มเสื่อมถอยตั้งแต่อายุ 20 Elastin ซึ่งเป็นนกแน่กลางของงอความยืดหยุ่นของงอผิวเป็นโปรตีนที่สำคัญเป็นนออันดับ2ในร่างกายที่ช่วยยอเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวและเนื้อเยื่ออื่นๆของร่างกายแม้ว่า Elastin จะมีบทบาทสำคัญในร่างกายของเราแต่การดูแล Elastin เพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอเราจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแล Elastin อันเป็นนวัตกรรมใหม่ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Elastin Care อันดับหนึ่งของเราผลิตภัณฑ์ Elastin Booster ที่ช่วยฟื้นฟูและรักษาความยืดหยุ่นของผิวของคุณ Elastic Lab แหล่งรวมผลิตภัณฑ์ Elastin Boost ที่ดีที่สุดของคุณประกอบด้วยกรดไฮยาลูนิกกรดอะมิโนและแร่ธาตุที่ช่วยฟื้นฟูและเพิ่มระดับ Elastin และคอลลาเจนในผิวของคุณ เทคโนโลยีแพลตฟอร์มเป็นสูตรที่ได้รับสิทธิบัตรซึ่งกระตุ้น Elastin และคอลลาเจนพร้อมกันตลอดกระบวนการสังเคราะห์ทางชีวภาพทั้งหมดสูตรที่ได้รับสิทธิบัตรของเรากระตุ้น Elastin และคอลลาเจนทั้งในระดับยีนและโปรตีน นอกจากนี้ Elastic Lab ยังกระตุ้นเอนไซม์เชื่อมโยงระหว่าง Elastin และคอลลาเจนอีกด้วย สูตรที่ได้รับสิทธิบัตรของเรากระตุ้น Elastin 300% และกระตุ้นคอลลาเจน 200% เราเผยแพร่ข้อมูลที่น่าทึ่งนี้และจดทะเบียนสิทธิบัตรด้วยข้อมูลเหล่านี้ Elastic Lab กระตุ้นการสังเคราะห์ Elastin และคอลลาเจนในไฟโบรบลาสต์ด้วยกลไกการป้อนกลับทางชีวภาพเชิงบวกและยังกระตุ้นเอนไซม์ไลซิลอกซิดซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญในการเชื่อมโยงระหว่าง Elastin และคอลลาเจนในเส้นใยดังนั้น Elastic Lab จึงสร้างเมทริกซ์นอกเซลล์ขึ้นมาใหม่ Elastic Lab ยังได้พิสูจน์ประสิทธิภาพผ่านการทดสอบกับมนุษย์โดย Elastic Lab ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวได้ 23.4% และยังช่วยเพิ่มความหนาความหนาแน่นและระดับความชื้นของผิวอีกด้วยเราได้เผยแพร่ข้อมูลนี้ในวารสาร ใส่ ความยืดหยุ่นของผิวไม่ใช่ปัจจัยที่มองเห็นได้ Elastic Lab ช่วยปรับปรุงริ้วรอยเล็กๆและยังมีผลในการยกกระชับผิวสูตรพิเศษของเราสร้างความมหัศจรรย์ให้กับทุกส่วนของผิวของคุณไม่ว่าจะเป็นใบหน้าคอเนินอกมือแขนต้นขาส่วนในเข่าและบริเวณใต้ตา นอกจากนี้ Elastic Lab ยังช่วยลดรอยแดงของผิวขนาดรูขุมขนและปรับปรุงสีผิวให้ดีขึ้นด้วยคุณสมบัติในการสร้าง Elastin และคอลลาเจน โปรโตคอลมาตรฐาน Elastic Lab ของเราต้องรับการรักษา 3-5 ครั้งทุกๆ 1-2 สัปดาห์ใน 1 session ทำซ้ำทุกๆ 6 เดือนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นอกจากนี้เรายังทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์และดูแลหนังศีรษะที่เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยสูตรกระตุ้น Elastin Elastic Lab H คือผลิตภัณฑ์เสริมผมสูตรพิเศษที่ประกอบด้วยกรดไฮยาลูนิกกรดอะมิโนและแร่ธาตุเพื่อกระตุ้นการสังเคราะห์ Elastin และคอลลาเจนในหนังศีรษะของคุณสัมผัสกับพลังในการฟื้นฟูของผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งออกแบบมาเพื่อฟื้นฟูเส้นผมและชั้นหนังแท้ของหนังศีรษะของคุณ ผมร่วงเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ปัจจัยทางพันธุกรรม ความผิดปกติของฮอร์โมน การอักเสบ ภาวะทุพโภชนาการ ความเครียด สาเหตุทั้งหมดนี้ทำให้โปรตีนในเมทริกซ์แคปเอ็กตราเซลล์สูญเสียไปทำให้ขนาดของรูขุมขนเล็กลง และรากผมหลุดร่วง Elastic Lab H คือผลิตภัณฑ์แก้ปัญหาผมร่วง Elastic Lab H ได้รับการคิดค้นขึ้นโดยใช้สูตรกระตุ้น Elastin และยังมีกรดอะมิโนพิเศษเพื่อสุขภาพหนังศีรษะและเส้นผมของคุณอีกด้วย Elastic Lab H มีผลดีทั้งต่อหนังศีรษะและเส้นผมของคุณผลิตภัณฑ์นี้จะกระตุ้นให้ Elastin และคอลลาเจนยึดรูขุมขนให้แน่นขึ้นในชั้นหนังแท้ของหนังศีรษะและกรดอะมิโนที่มีคุณค่าทางโภชนาการพิเศษจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม โปรโตคอล Elastic Lab H ของเราต้องการการบำบัด 5 ครั้งทุกๆ 1-2 สัปดาห์ใน 1 เซสชั่นทำซ้ำทุก 6 เดือนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสัมผัสประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์ของเราเนื่องจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยฟื้นฟูและคืนความอ่อนเยาว์ให้กับหนังศีรษะและเส้นผมของคุณ Elastic Lab H ช่วยแก้ปัญหาผมร่วงได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงในผู้ชายผมร่วงในผู้หญิง หรือผมร่วงจากการขาดสารอาหารหรือความเครียดผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการออกแบบมาให้ทำงานจากภายในสู่ภายนอก โดยกระตุ้นกระบวนการตามธรรมชาติของร่างกาย เพื่อปรับปรุงสุขภาพผิวและเส้นผมของคุณ เราเชื่อมั่นในพลังของธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ โดยการนำทั้งสองสิ่งมาผสมผสานกันเพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเสริมความอ่อนเยาว์และความงามตามธรรมชาติของคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแล Elastin เพียงหนึ่งเดียวสำหรับผิวและเส้นผมของคุณสัมผัสประสบการณ์นวัตกรรมการดูแล Elastin จาก Elastic Lab Fantastic Life.